ในทูเมืองแห่งสุข ตอนเตรียมรับมือโควิด สิบเก้า ระลอก สอง หลังจากที่หลายประเทศโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดระลอกที่สองอีกครั้ง โดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างที่สหภาพพม่าที่มีการระบาดหนัก พบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในหลายประเทศทั่วโลก ส่งผลให้ประเทศไทยหันมาตระหนักกับมาตรการรับมือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สอง รวมไปถึงเมืองแห่งการท่องเที่ยวอย่างจังหวัดภูเก็ต ที่มีมาตรการในการเฝ้าระวัง ควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง เทศบาลเมืองกะทู้ นำโดยดอกเตอร์ชัยอนันต์สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ได้มีภารกิจสำคัญในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในรอบสอง จึงได้มีการลงพื้นที่เตรียมความพร้อมให้แก่ชาวในทูทั้ง สิบเก้า ชุมชน โดยการให้ความรู้ การรณรงค์ การประชาสัมพันธ์ และยังได้มีการเตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ ได้แก่ หน้ากากอนามัย เครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค สื่อประชาสัมพันธ์ให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อให้ชาวในทูได้ตระหนักถึงวิธีการรับมือต่อสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องมากที่สุด
ครับก็คงเป็นที่ทราบกันนะว่า โควิดระบาดนี่มีผลกระทบต่อประชาชนค่อนข้างจะสูงตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเราเป็นบทเรียนของเราค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่ากระทู้นี้อาจจะเป็นจุดแรกๆที่มีการระบาดนะครับตั้งแต่ รู้สึกจะประมาณกุมภามีนาเป็นต้นมาเนี่ยแต่ยังไงก็ตามจุดนั้นก็ถือว่าทางเทศบาลเราร่วมกับทั้งจังหวัดและประชาชนเนี่ยรับมือได้ค่อนข้างดีนะครับเราก็สามารถจะป้องกันโรคได้ที่น่าพอใจเพราะฉะนั้นในส่วนรอบที่สองทุกคนก็ค่อนข้างจะตระหนักเนื่องจากว่าประเทศไทยอาจจะซาซาไปบ้างแต่รอบๆบ้านเรานี่ยังเป็นที่น่าไม่น่าไว้วางใจยังไงก็ตามเนี่ยเราก็คงจะเผลอไม่ได้นะครับอย่างที่พูดกันตลอดเวลาในทางกระทู้ก็ทำนองเดียวกันก็ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะสร้าง ความเข้มแข็งในการที่จะป้องกันโรคพวกนี้ให้ได้มากนะครับ เนื่องจากเรามีงบประมาณค่อนข้างจะใช้ในรอบที่หนึ่งค่อนข้างจะเยอะแต่ยังไงก็ตามในรอบที่สองเราก็ค่อนข้างจะได้ดีทั้งสองสามด้านนะครับด้านที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเช่นหน้ากาก พวกเจลพวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราก็ได้เตรียมพร้อมไว้ค่อนข้างจะมากแล้วขณะเดียวกันก็คือเราก็เตรียมพร้อมการให้ความรู้ในชุมชนนะครับเรามีทั้งเจ้าหน้าที่ของเราเองทั้งมีอสมก็ได้พยายามที่จะให้ความรู้แก่ประชาชนทั้งในวงกว้างแล้วก็ถ้าในกรณีของท้องถิ่นเราเองก็ใช้ บ้านต่อบ้านครับเจ้าที่ก็เข้าไปพูดคุยแล้วพยายามที่จะให้ความรู้ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมยังมีความมั่นใจว่าเราสามารถจะป้องกันพวกนี้ได้พอสมควรทีเดียวนะครับถ้าไม่มีอะไรที่รุนแรงมากนักก็น่าจะรับมือกันได้ครับผม
หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลง ทำให้ท้องถิ่นต่างๆ ริเริ่มดำเนินงานกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกิจกรรมต่างๆ เพื่อผลักดันให้การท่องเที่ยวคึกคักมากขึ้น ซึ่งจังหวัดภูเก็ตถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในจุดหมายที่เหล่านักท่องเที่ยวต้องการจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ทำให้เทศบาลเมืองกะทู้ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวไว้อย่างเต็มที่ เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนต่อไป ควบคู่กับการที่ประชาชนสามารถใช้ชีวิตแบบ New Normal
ยังไงก็ตามเนี่ยเราจะไม่เปิดให้ท่องเที่ยวนี่คงจะไม่ได้ รัฐบาลก็พยายามจะเปิดโดยการดึงเอากลุ่มเป้าหมายที่ไม่ค่อยเสี่ยงมากนะ ตอนนี้ก็จะมาจากเมืองจีน จากกวางโจวนะครับ มี flight ตรงเป็น charter flight ครับ แล้วพื้นที่เป้าหมายที่เขาอยากจะเที่ยวก็เป็นเรื่องที่ น่าน่าพึงพอใจก็คือจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในเป้าหมายที่เขาจะมา แต่พวกนั้นเป็น long stay ก็อยู่อย่างน้อย เก้าสิบ วันฮะ เข้ามาต้องพักก่อน สิบสี่ วัน แล้วหลังจากนั้นก็เที่ยวได้ตามสบายแล้ว นี่ทางเทศบาลเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่จะสนับสนุนการดำเนินงานพวกนี้เราก็คงจะหลังจากที่ดำเนินการของรัฐเข้า ศูนย์กักกัน แต่ถ้ายังไงก็ตามถ้าอยู่ในโรงแรมในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองที่เราก็มีเจ้าที่เข้าไปช่วยสนับสนุนในการดูแลเขาครับ ตรงนี้ก็ผมคิดว่า เราพร้อมพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ทั้งประชาชนก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย ที่รัฐบาลใช้คำว่าไม่ประมาทการ์ดไม่ตก นี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ทางเทศบาลเมืองกระทู้นี่เน้นค่อนข้างเรื่องนี้มากนะครับ ในการที่จะต้องดูแล จริงๆมันมีคำที่เราใช้ทางด้านสาธารณสุขก็คือในเรื่องของการป้องกันอย่างภาพรวมๆนะครับ ที่เราใช้คำว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกสองอย่างก็คือถือระยะห่างหน่อย แล้วก็ต้องมีแมสที่สำคัญที่สุดต้องมีแมสนะครับ แมสนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก มีหลายท่านคงเคยได้ยินว่าแมสจริงๆคือเป็นวัคซีนชนิดหนึ่งระหว่างที่วัคซีนยังไม่มีเนี่ย แมสก็คือวัคซีน เพราะถ้าเราใส่แมสเนี่ยอย่างน้อยป้องกันได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแมสผ้าแมสทางด้านสาธารณสุขเนี่ยอย่างที่เป็นสีฟ้าสีขาวเนี่ยนะฮะ แล้วก็แมสผ้าก็ป้องกันได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็สามารถจะ reuse ได้ด้วยเอาไปซักไปอะไรได้นะครับ จะทิ้งต้องระมัดระวังต้องทิ้งในถังที่แยกเอาไว้แล้วเท่านั้น คือเราในกระทู้นี่อาจจะเป็นแหล่งแรกๆของ ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยซ้ำที่เรามีถังแดงไว้สำหรับประชาชนได้ทิ้งหน้ากากได้นะครับ นี่ก็คงเป็นภาพรวมๆ โดยสรุปก็คือว่าผมคิดว่าถ้าระลอกที่สองถ้าไม่มีอะไรที่รุนแรงมากนักนะครับ เราก็น่าจะรับมือได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือไม่ประมาทการ์ดไม่ตกตลอดเวลานะครับ น่าจะช่วยในการที่จะป้องกันการระบาดระลอกสองได้เป็นอย่างดีครับ
แม้ว่าปัจจุบันยังไม่มียาหรือวัคซีนสำหรับป้องกันและรักษาโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกัน ดูแลตนเอง ไม่ประมาท การ์ดไม่ตก ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หมั่นล้างมือให้สะอาด ดูแลและควบคู่สุขอนามัยในบ้าน หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด และไม่วิตกกังวลมากไป เพียงเท่านี้ทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ได้